ป้าดที่ตมแหม โถ่เป็นแต่เลือดโตนมันแท้ว่าเหรอ มีเงินบ่มีทองเนาะโอ้ยพอได้ฉาบปูนให้มันแหม่ หน้าฝนลำบากนอนแบบนี้แหละเนี่ย หน้าฝนลำบากทั้งนอนทั้งเหี่ยวทั้งขี่เออแต่เลือดตนซาแต่ว่าเสียสิได้เอาออกปล่อยกับพุ่นแล้วบัดนี้เขาขึ้นเล่าพุ่นน่ะจังสิได้เอาออกปล่อย แต่เลือดตนแท้เนาะ อืม ควายก็ยังพ่อไข่แน่อยู่แห้งแน่อยู่ ป้าดบักฮุงก็สามารถดกคักแถไปเบิ่งไกลๆกันนะดกคัก ป้าดอีพ่ออีแม่อีแพ ก็สามารถดกคักแต่บักฮุงต้นนี้ ต้นน้อยๆหนึ่งแต่เบิ่งหมากได้พุ่นน่ะสิบ่หักบ่โคนซะบ่ เออ โคนลงมาต้นหนึ่งแล้วเหลือต้นนี่บัดนี้ ดกคักดก หน่อไม้ก็ยังพอเหลือได้แกงอยู่ค่ะ ได้เก็บแกงอยู่ดอกนี่ แต่ว่ามันสิไหวแล้วเนาะมันก็ออกมาจนว่าเริ่มฝนพุ่นเนาะตั้งแต่ฝนที่แรกๆพุ่นน่ะ ก็หวงกะสิไหวนี่ล่ะ ในนั้นเป็นเลี้ยงเขียดอีโม เลี้ยงเขียดอีโมในนั้น พอได้เก็บแกงอยู่ตอนนี้เนาะไม่ ไหวแล้วเนาะเฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มไปจักว่าจักสูตรเฮ็ดหน่อไม้ถงหน่อไม้หยังก็เอเล่อยู่อยู่ ใต้ตารางเฮียนนั่นน่ะ บ่น้อยก่อเนาะ ห้าหกก่อส่ำนี้ก็ได้กินบ่เบิด อู้นอยู่ทางหัวนาทั้งพุ่นค่ะ หน่อไม้อีกสามก่อส่ำนั่นแหละ เฮ็ดไว้เก็บไว้เอ่อถนอมไว้ได้กินเบิดปี เมิดบ่เป็นค่ะ ข้าวปีนี้งามอยู่ค่ะสวยอยู่ข้าวก็ได้ ถือว่างามอยู่เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆเนาะสวยอยู่ค่ะปีนี้งามคักอยู่ข้าวก็ได้ที่แรกว่าสิแล้งเนาะ
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนำกันเนาะค่ะปลาข้าวงามอยู่เลยแอวพุ่นล่ะค่ะ
ก็บ่เห็นแล้งค่ะปีนี้ข้าวงามพร้อมค่ะ
สูงจนเลยแอวแต่ค่ะสิท่วมคอพุ่นล่ะค่ะ
งามคักพี่น้องค่ะปีนี้ข้าวงามคัก
มื้อประมาณสองสามมื้อคืนหลังนี่ปลามันลงตรงลงลีเนาะค่ะป้าเพิ่นได้หลายอยู่เอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้าค่ะแล้วก็แบ่งปันกันกินค่ะ
ป๊า ดโถ
งามอยู่ข้าวปีนี้ถือว่างามเลยค่ะ ตั้งแต่ย่างมาจากหัวเถียงจนสิฮอดหัวนานี่ บ่ไปถึงสุดดอกค่ะ ไปแค่กลางๆพอเนาะ เพราะว่ามันอีกไกลเติบอยู่ค่ะ มาถึงหัวไอ้มาถึงหนองนี่ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ
ปลาก็น่าสิออก
สิย่างไปอีกก็พู้นไกลเติบอยู่ค่ะ
เบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ละหนองสานี่กินเบิดแล้งเบิดปีเบิดฝน หน้าแล้งก็ได้กินย้อนสระนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันปิขึ้นมาปลามันก็สิออกมา ไอ้ลงไปข้างหลังพี่ละค่ะ เบิ่งแล้ว ว่าสิลงไปเบิ่งลีเบิ่งตรงอยู่พูน ทางอัน ป่ากล้วยที่ว่าหง บ่ลงไปดอกค่ะย่างอีกไกลเติบอยู่ ย่างกลับขึ้นเถียงนา
ค่ะ ป้าพรพามาเบิ่งบรรยากาศป่าข้าวเขียวๆ เขียวชอุ่มชุ่มไสวไปทั่วสายหูสายตานะคะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงคือเก่านั่นแหละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ